สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia ไปที่สปป.ลาวกันบ้าง ล่าสุดการรถไฟลาว-จีนได้เล็งขายตั๋วยืนเพื่อรองรับผู้โดยสารจำนวนมากหลังจากการเปิดประเทศท่ามกลางเสียงคัดค้านจากชาวลาวจำนวนหนึ่ง เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สำนักข่าวลาวเทียนไทม์รายงานว่าการรถไฟลาว-จีนได้เสนอแนวคิดขายตั๋วยืนเพื่อรองรับผู้โดยสารจำนวนมาก หลังจากการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยวอีกครั้ง โดยบริษัทการรถไฟลาว-จีนได้โพสต์ข้อเสนอ บนหน้า Facebook ของตนเองเพื่อถามความเห็นของสาธารณชนก่อนที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับการขายตั๋วยืน หลังโพสต์ดังกล่าวออกมาได้มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากเช่นข้อความว่าเอาเป็นว่าขอระบบซื้อตั๋วก่อนได้ไหมแต่ไม่เต็มแจ้งมาถ้ารู้ว่าเต็มจะไปวันใหม่ ความเห็นต่อมาบอกว่าไม่เห็นด้วยเนื่องจากไม่ปลอดภัย รถไฟขับด้วยความเร็วสูงและหยุดพักเป็นระยะ และแต่ละสถานีต้องใช้เวลากว่าจะเดินทางไปถึง และการรับผู้โดยสารมากเกินไปยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ด้วย ความเห็นต่อมาบอกว่าเห็นด้วยที่จะเพิ่มจำนวนรถไฟเพื่อรักษามาตรฐานความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐานรถไฟความเร็วสูงสากล ความเห็นต่อมาบอกว่าอยากมีความสุขแบบทันสมัยรัฐบาลจึงเป็นหนี้รถไฟให้คุณแต่ถ้าการบริการย้อนกลับไปในอดีตไม่มีความหมายอะไรเลยและว่าเห็นแก่ตัวมากเกินไปไม่มีความยุติธรรมเพราะราคาเท่ากันใครสามารถมายืนเป็นชั่วโมงได้ ความเห็นต่อมาบอกว่าไม่เห็นด้วยไม่เหมาะสมให้ปรับปรุงระบบขายตั๋วก่อนดีกว่า และความเห็นสุดท้ายบอกว่าได้อารมณ์เหมือนใช้รถไฟฟ้าที่กรุงเทพมหานครเลย ครับรถไฟลาว-จีนกำลังได้รับความนิยมโดยเฉพาะจากนักท่องเที่ยวทำให้รถที่ให้บริการอยู่ไม่เพียงพอแต่การขายตั๋วยืนให้กับผู้โดยสารนั้นก็น่าคิดเหมือนกันว่าเหมาะสมหรือไม่เมื่อพิจารณาจากระยะเวลาการเดินทาง คือจากเวียงจันทร์ไปวังเวียงใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง5นาที จากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง50นาที และจากเวียงจันทร์ไปบ่อเต็นบริเวณชายแดนลาว-จีน ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง15นาทีครับ